จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับ แปด steadfastdefender steadfastdefender คือชื่อรหัสของการซ้อมรบทางทหารขนาดใหญ่ที่สุด ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต นับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น การซ้อมรบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ และรายละเอียดสำคัญดังนี้ วัตถุประสงค์หลัก คือการแสดงความสามารถในการป้องกัน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนาโตในการเคลื่อนย้ายกำลังพล จากอเมริกาเหนือและส่วนอื่น ๆ ของพันธมิตร อย่างรวดเร็ว เพื่อเสริมกำลังป้องกันยุโรป เพื่อทดสอบการดำเนินการตามแผนป้องกันระดับภูมิภาค ซึ่งเป็นแผนป้องกันชุดแรกที่นาโตจัดทำขึ้น ในรอบหลายทศวรรษ โดยเน้นการตอบสนองต่อภัยคุกคาม ที่สำคัญที่สุดต่อนาโต ซึ่งในเอกสารยุทธศาสตร์ระดับสูง ได้ระบุถึงรัสเซีย และเพื่อตอกย้ำถึงความผูกพันที่ไม่มีวันแตกหัก ระหว่างชาติพันธมิตรนาโตในยุโรปและอเมริกาเหนือ ขอบเขตและขนาดของการซ้อมรบ steadfastdefender กินเวลานานหลายเดือน เช่น การซ้อมรบในปี สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงพฤษภาคม ได้มีการระดมกำลังทหารเข้าร่วมปฏิบัติการมากกว่า เก้าหมื่น นาย จากทุกประเทศสมาชิกนาโต รวมถึงสวีเดน ที่เข้าร่วมในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการใช้อุปกรณ์ทางทหารขนาดใหญ่จำนวนมาก เช่น เรือรบมากกว่า ห้าสิบ ลำ เครื่องบินมากกว่า แปดสิบ ลำ และยานพาหนะสู้รบทางบกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน พื้นที่ปฏิบัติการ ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ทั่วทั้งยุโรปและแอตแลนติก ตั้งแต่เขตอาร์กติก ลงไปจนถึงยุโรปกลางและตะวันออก steadfastdefender จึงเป็นการแสดงแสนยานุภาพ และทดสอบความพร้อมรบร่วมกันของนาโต ในการป้องกันดินแดนของตน อย่างครอบคลุมในทุกมิติครับ